เมื่อยจังเลยนะตัวเอง
อืม เอาขาลงดีไหม
อ๋ออย่านะอย่าอุ้ยเดี๋ยวทำอย่างนั้นนะนะเดี๋ยวโดนมากกว่านี้นะตัวเอง
อืมนั่นสิ ถ้าโดนจับไปถ่วงน้ำมาแย่เลยนะตัวเองเนาะ
เขาไม่น่าร้ายกับเราอย่างนี้เลยนะแต่แค่หายตัวไม่ได้แค่เนี้ย
นั่นสิ แค่เนี้ยไม่น่ามาดุกันเลยอ่ะ ตัวเอง ทำไมเราสองตัวถึงหายตัวไม่ได้อ่ะเมื่อก่อนยังได้เลยอ่ะ
ไม่รู้สิทำไมสมองมันทึบกระทันหันก็ไม่รู้อ่ะเอออันนี้เราลองหายตัวกันใหม่ไหมตัวเอง
คงไม่ได้อ่ะ
อันน่ะลองอีกทีนะลองหายตัวพร้อมๆกันเลยนะตัวเองนะ นะนะ
ก็ได้ หนึ่งสอง สาม
ไม่ได้อ่ะแย่แล้วอ่ะตัวเอง
แย่จังเลยอ่ะ ไม่น่าเกิดมาเป็นผีเลยนะเราเนี่ย
ไม่ใช่ เราไม่ได้เกิดมาเป็นผี เราตายไปแล้วแล้วเรามาเป็นผีต่างหาก ได้ยินเสียงอะไรไหมตัวเอง
เสียงคน เร็วเตรียมหลอก
ดีดีดีแต่เอาอะไรไปหลอกล่ะ
ก็ก็ก็เอาอย่างเดิมสิก็เขาแลบลิ้นแล้วตัวเองก็แหกอกไง
เออได้ได้ได้เออเอาเอาอันนี้แถมไหมทำแขนยาว
เอาสิเอาสิลองทำดูสิ
เป็นไง
อุ้ยเลิศ ทีนี้ล่ะมันจะได้กลัวจนหัวโกรนไปเลยไง
คราวนี้มันต้องจับไข้หัวโกรนแน่ๆเราไปหลบหลังพุ่มไม้เถอะมันจะได้ตกใจ
ใช่ ดีๆไปไปไป
เธออยู่ไหน ฉันอยู่นี่ ที่รักจ๋า เธออยู่ไหน ไหน ดาราคือตา ฉัน
นี่ เป็นผู้หญิง แล้วหน้าตาโง่ด้วยสงสัยหลอกได้สบายเลยล่ะตัวเอง
นั่นสิสงสัยมาจากบ้านนอก หอบของมาเต็มมือเชียว
อย่างนี้ต้องจับไข้หัวโกรนแน่เลย
พี่จ๋าพี่ ทำไมปล่อยให้ฉันมาสมสารตามหาพี่อย่างนี้
ตัวเองอย่าลืมทำเสียงเย็นๆนะ มันเดี๋ยวมันไม่รู้ว่าเราเป็นผี
อืม
ฮาแอม
อุ้ย
ฮาแอม
อุ้ย โอ้ย นี่นี่ที่ไหนกันเนี่ย
ที่นี่นะเหรอ ป่าช้าวัดดอน
เธอมาคนเดียวเหรอ
ใช่ ฉันมาคนเดียวอ่ะ
เธอมาจากไหน
ฉันมาจากพระโขนง ฉันมาตามหาสามี สามีทิ้งฉันมาตั้งหลายเดือนแล้ว พี่จ๋าพี่
สงสารนะตัวเอง
อย่าใจอ่อน
เออจริงสิ แล้วนี่เธอสองคนเป็นใครอ่ะ ทำไมถึงได้มาเดินอยู่ในป่าช้าดึกๆอย่างนี้อะฮะ
ที่นี่นะเหรอ ฮ่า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  ก็เราสองคนอยู่ที่นี่นะสิ ในป่าช้านี่
ใช่แล้ว
อืม อยู่ที่นี่ นั่นก็หมายความว่า เธอทั้งสองคนเป็น
ผี
แท้
อ้าวเหรอ ไส้สวยเชียว
เอ๊ะ ทำไมไม่ตกใจอ่ะตัวเอง
อืม
อืม
ไม่เชื่อใช่ไหม ไม่เชื่อ งั้น ดู
อืม นี่ ฉันไปแล้วนะ
อืม
ทำไมไม่กลัว
ไม่รู้ดิตัวเอง
อุ๊ย มะนาวตก ค่อยยังชั่ว ไม่ไกลมาก เก็บง่ายหน่อย ไม่เหมือนครั้งก่อน ตกลงไปใต้ถุนบ้าน ต้องล้วงลึกเชียว
เธอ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 
คือคือ
คือคือคือ
ฉันนางนาค มาตามหาพี่มาก นี่ไง ลูกฉันไงจ๊ะ ลูกจ๋า ลูก
ผี
ผี ช่วยด้วย หนีแล้วตัวเอง
ไปตัวเอง
มา
โอ้ยอะไรฉันนะแม่ นะ
จ้าลูก พวกนั้นมันผีกระจอก <laughs> ไปกันเถอะลูก เธออยู่ไหน พี่มากจ๋า พี่มากจ๋า
สามคนอลเวง